อนวิธีการทำน้ำสลัดนะคะจากชาเชียงดาหรือจากผักเชียงดาที่พวกเรามีอยู่แล้วเอ่อจริงๆแล้วหมออูจะบอกว่าน้ำสลัดที่ขายในท้องตลาดอ่ะน่ากลัวมากนะคะ เราจะลงทุนนะคะทำนะเราจะทำน้ำสลัดที่ปลอดภัยแน่นอน confirm นะในฐานะที่เป็นอาจารย์ผู้สอนนะคะทางด้านเอ่ออาหารและโภชนาการนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งหมออู๊ด Clinic Food and Herb
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะดิฉันนะคะหมออู๊ดนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์อำไพสงวนแววอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากนะคะ หมออู๊ดสอนอยู่นะคะสาขาธุรกิจอาหารและโภชนาการนะคะสอนในรายวิชาอาหารเพื่อสุขภาพค่ะตอนนี้นะคะก็ได้เล็งเห็นว่าภาวะปัจจุบันเนี่ยนะคะมีผู้ป่วยเบาหวานจำนวนมากนะคะเริ่มต้นด้วยโรคอ้วนนะคะแล้วก็ตามด้วยความดันแล้วก็จบที่เบาหวานนะคะจบที่เบาหวานแล้วสุดท้ายก็คือโรคไตนะคะสุดท้ายก็คือโรคไตโรคเหล่านี้นะคะก็จากการศึกษางานวิจัยเยอะแยะมากมายจากการศึกษานะคะใน มหาวิทยาลัยนะคะในวิชาชีวเคมีหรืออะไรพวกนี้นะคะเราก็รู้กันว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดนะคะโรคเรื้อรังเหล่านี้นะคะ ตัวการใหญ่ๆก็คือน้ำตาลนะคะตัวการใหญ่ก็คือน้ำตาลตอนนี้ถามว่าทำไมนะคะทำไมเราแบบว่าลดน้ำตาลไม่ได้ นะคะเนื่องจากว่าหมออู๊ดนะคะเนื่องจากหมออู๊ดมีชาผักเชียงดานะคะเรามีนวัตกรรมนะคะงานของเรางานอาหารวันนี้ก็คือน้ำสลัดนะคะจากชาเชียงดาเรามีการทำเชียงดาทำชาเชียงดานะคะของเราขึ้นมาเองนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของสมุนไพรตัวอื่นๆนะคะเอ่อเช่นมะตูมเช่นซินนามอนนะคะเช่นเก๊กฮวยนะคะล้วนแล้วแต่ช่วยในเรื่องสุขภาพอันนี้จะเป็นลักษณะของนะคะเอ่อผักเชียงดาที่อยู่ในรูปชานะอันนี้ก็ชงกับน้ำได้ประมาณประมาณหนึ่งลิตรนะคะก็คือช่วงเช้าเนี่ยนะคะเราก็ชงเชียงดาตัวนี้ชงแล้วก็ดื่มนะคะดื่มเป็นน้ำดื่มในมื้ออาหารได้เลยค่ะนะคะอย่างที่บอกแล้วว่าในเชียงดาเนี่ยนะคะเขาจะมี
ตอนนี้คน
gymnemic acid นะคะซึ่ง gymnemic acid นั้นเป็นสารที่มีงานวิจัยรองรับนะคะว่าเขาสามารถที่จะไปปิดปุ่มนะคะที่ลำไส้เล็กตอนบนทำให้อาหารที่เรากินเนี่ย
เมื่อกี้ตอนอยู่อะมันจะมีเงาอยู่ตรงนี้
นะคะที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบที่มี พวกน้ำตาลเนื่องจากการย่อยข้าวย่อยแป้งเนี่ยนะคะตัวนี้จะทำให้นะคะ ยับยั้งนะคะก็คือปิดไม่ให้มีการดูดซึมกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดนะคะปิดนะคะปิดไม่ให้กลูโคสเข้าถ้ามีปริมาณที่เราดื่มมากพอนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหมออู๊ดเนี่ยนอกจากว่าเป็นเอ่อเป็นหมอนะคะเป็นหมอแผนไทยแล้วเนี่ยนะยังเป็นนักการอาหารที่มีหน้าที่ที่จะต้องทำอาหารให้ขายได้ให้อร่อยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาสององค์ความรู้นะคะในฐานะที่ตัวเองเอ่อเป็นนักโภชนาการนะเป็นฟู้ดเนี่ยเป็นเชฟเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นหมอเนี่ยนะคะเข้ามาปรับปรุงให้นะคะผู้ป่วยเบาหวานมีความสุขมากขึ้นในการกินอาหารนะคะในการกินอาหารก็อย่างยิ่งคนที่เป็นเบาหวานนะคะหมออู๊ดบอกได้เลยว่าโอเคแน่นอนนะคะแล้วก็จะอยู่กับหมออู๊ดติดตามเพจหมออู๊ดจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเราจะนะคะลดการหลั่งอินซูลินทำให้ร่างกายของเรานะคะมีการดื้ออินซูลินน้อยลงนะคะจนในที่สุดถ้าเราอยากหายจริงๆนะคะเราก็นะคะเออ เราก็ยับยั้งคือเราไม่กินอะเราไม่กินหรือเราบล็อกนะคะเราบล็อกน้ำตาลที่เข้าเลือดของเรานะคะในที่สุดเราก็จะบรรเทาจากเบาหวานหรือเราจะอยู่กับอาการที่ไม่เป็นเบาหวานเนี่ยได้ว่าเราจะมีชาเชียงดาแล้วนะคะเรายังมีเชียงดาที่เป็นแคปซูลบางทีผู้ชายเนาะผู้ชายเนี่ยบางคนไม่ชอบแบบเช้าขึ้นมาชงแต่ผู้ชายก็เป็นเบาหวานกันเยอะนะคะเพราะว่าการดื่มพวกแอลกอฮอล์นะพวกเบียร์พวกอะไรพวกนี้ในที่สุดนะคะพวกแอลกอฮอล์พวกนั้นนะคะก็จะสามารถเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนกลับไปเป็นไขมันแล้วก็พอกที่ตับพอเป็นไขมันพอกที่ตับปุ๊บนะคะตับก็จะผลิตอินซูลินได้น้อยลงมีประสิทธิภาพแบบน้อยลงอ่ะคือตับเราแย่พอตับเราแย่เบาหวานเราก็ถามหาผู้ชายบางทีอาจจะใช้ตัวนี้ได้นะคะตัวนี้นะคะเป็นแคปซูลเป็นชาเชียงดาที่อยู่ในรูปแคปซูลนะคะเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการทำน้ำสลัดนะคะจากชาเชียงดาหรือจากผักเชียงดาที่พวกเรามีอยู่แล้วเอ่อจริงๆแล้วหมออูจะบอกว่าน้ำสลัดที่ขายในท้องตลาดอ่ะน่ากลัวมากนะคะนะคะน่ากลัวมากซึ่งผู้ป่วยเบาหวานนึกว่าเอ้ยฉันกินสลัดดีกว่าฉันเป็นเบาหวานนะคะฉันกินสลัดดีกว่าเพราะว่าสลัดมันก็มีผักมีปลา มีโน่นนี่นั่นดูแล้วดีต่อสุขภาพแต่ตัวที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยนะคะก็คือน้ำสลัดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในฐานะที่เป็นอาจารย์ผู้สอนนะคะทางด้าน อาหารและโภชนาการนะคะวิชาสาขาทางด้านอาหารและโภชนาการเราจะลงทุนนะคะทำนะเราจะทำน้ำสลัดที่ปลอดภัยแน่นอน confirm นะคะ confirm ว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะเพราะว่าตัววัตถุดิบที่หมออู๊ดเลือกใช้นะคะที่หมออู๊ดเลือกใช้นั้นหมออู๊ดคัดสรรมาแล้วนะคะคือผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมักจะมีอาการเจ็บปลายมือปลายเท้านะคะสำคัญก็คือเจ็บปลายมือปลายเท้านะคะแล้วก็หลอดเลือดปลายประสาทอักเสบ
วันนี้นะคะวันนี้นะคะอย่างที่บอกแล้วว่านะคะมันเป็นภาระแห่งชาติที่หมออู๊ดตั้งใจเอาไว้ว่านะคะจะต้องนะปลูกฝังให้คนไทยนะคะมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะคะสิ่งที่หมออู๊ดเจอหมออู๊ดขอพูดถึงความในใจก่อนนะคะว่าสิ่งที่หมออู๊ดเจอก็คือว่านะคะเมื่อผู้ป่วยเมื่อพวกเรามีความรู้สึกว่าอ้วนอึดอัดนะคะพวกเราก็นะคะได้รับการไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็พบว่าบางคนนะคะบางคนมีค่าน้ำตาลนะคะเกินร้อยถ้าคุณมีค่าน้ำตาลเกินร้อยอีคุณก็จะเป็นเบาหวาน นะคะแต่บางคนเนี่ยนะค่าน้ำตาลพอไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกบอกว่าปกติค่ะพี่อู๊ดปกติค่ะแต่ว่าค่าไตรกลีเซอไรด์สูงค่าไขมันสูงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นไขมันสูงเท่าที่เจอนะคะถ้าคุณเริ่มมาจากไขมันสูงอีกหน่อยไขมันก็พอกตับนะคะแล้วก็ไขมันที่นะคะไขมันที่สูงในเลือดเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เราจะบ่งชี้ไปที่ค่าของค่าไตรกลีเซอไรด์เนี่ยนั่นเป็นตัวบ่งบอกนะคะคือน้ำหนักคุณเกินน้ำหนักเนื้อตัวของคุณเนี่ยนะคะคือมันมันมี พวกเซลล์ไขมันอยู่เยอะคุณอ้วนแล้วล่ะนะคะคุณอ้วนคุณดูอึดอัดอุยอายมีค่าไขมันสูงพอมีค่าไขมันสูงเนี่ยหมอเขาก็กลัวว่าเอ้ยถ้าคุณมีไขมันสูงคุณก็เสี่ยงนะตอนแรกหมอจะบอกให้ปรับพฤติกรรมการกินนะคะบอกให้ปรับพฤติกรรมการกินบอกว่าให้ลดพวกข้าวแป้งน้ำตาลลงนะนะคะให้ลดพวกข้าวแป้งน้ำตาลลงอันนั้นเป็นการบอกที่ถูกต้องมากค่ะนะคะคุณหมอบอกถูกต้องแล้วค่ะนะคะก็คือลดพฤติกรรม ในการบริโภคพวกขนมปังนะคะพวกแป้งขัดขาวพวกแป้งแปรรูปลงนะคะแล้วก็ให้มากินพวกข้าวกล้องนะคะให้มากินพวกซีเรียลนะคะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยในการย่อยเนี่ยนะคะของเขาเนี่ยเขาก็จะย่อยช้านะคะเพราะว่าเขามีไฟเบอร์เขามีเยื่อมีอะไรพวกนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นการที่เรากินพวกธัญพืชนะคะที่มันมีไฟเบอร์นะคะมีเยื่อใยอยู่สูงพวกนี้นะคะ มันจะทำให้การหลั่งอินซูลินเนี่ยมันไม่มาในปริมาณที่เยอะมากจนเกินไปไม่เยอะนะคะแล้วก็นะคุณกินอย่าจุกจิกคุณหมอก็จะบอกว่าคุณอย่ากินจุกจิกนะคุณกินเนี่ยให้คุณเว้นระยะประมาณนะคะไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะให้นะคะระดับของนะคะกลูโคสที่อยู่ในเลือด กลับลงสู่ภาวะปกติได้นะคะกลับลงสู่ภาวะปกติได้และอินซูลินเขาก็กลับไปอยู่ในภาวะปกติของเขาแต่ว่าด้วยภาวะของโลกปัจจุบันเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยกินมื้อเช้าเสร็จสิบโมงกินอีก นะคะสิบโมงกินของหวานนะคะกินกาแฟประเภทกลุ่มพวกทีโอนะคะกลุ่มพวกทีโอเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านะอินซูลินมาอีกแล้วน้ำตาลในกระแสเลือดเพิ่มกระฉูดอีกแล้วนะไม่มีวันที่อินซูลินจะได้อยู่อย่างสงบเสงี่ยมเลยนะไม่มีช่วงเวลาที่น้ำตาลในกระแสเลือดจะลดต่ำลงสู่ภาวะปกติเลยนะคะน้ำตาลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เพื่อนๆคะท่านผู้ชมคะ หมออู๊ดจะบอกว่าแม้ว่าเราไม่ได้กินในอาหารเราไม่ใส่ไปเลยนะเราไม่ใส่ไปเลยนะแต่น้ำตาลก็ยังเกิดจากนะคะการสลายของข้าวของแป้งนะคะของการกินพิซซ่าการกินโน่นนี่นั่นที่เป็นกลุ่มพวกคาร์โบไฮเดรตการกินพืชหัวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เเราไม่จำเป็นจะต้องเติมน้ำตาลลงไปก็ได้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเติมนะเราเติมเพราะเราอยากกินอร่อยเราเคยกินน้ำตาลมาแล้วนะเราอยากจะกินอร่อยนะคะเราก็ควรจะต้องบล็อกน้ำตาลบ้างนะคะต้องบล็อกน้ำตาลบ้างเรากินน้ำตาลให้น้อยที่สุดและเราจะบล็อกน้ำตาลเหล่านั้นนะคะด้วยสารนะคะ gymnemic acid ที่อยู่ในผักเชียงดานะคะที่อยู่ในผักเชียงดา ตอนนี้เรามาดูนะคะว่า วันนี้ที่เราทำก็คือเป็นงานนวัตกรรมใหม่นะคะนวัตกรรมใหม่ของน้ำสลัดน้ำสลัดที่มีอยู่ในท้องตลาดนะคะเขาใช้น้ำมันพืชค่ะน้ำมันพืชที่ผ่านกรรมวิธีซึ่งนะคะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะคะจาก cis form เนี่ยในสายโมเลกุลของน้ำมันเนี่ยจาก cis form เป็น trans form ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหมออู๊ดนะเรามาลงทุนทำกันหมออู๊ดใช้นะคะหมออู๊ดใช้นะคะน้ำมันมะกอกสกัดเย็นค่ะ นะคะตัวนี้เนี่ยนะคะการกินการกินนะคะน้ำสลัดตัวนี้จะเพิ่ม เอช ดี แอล นะคะ เอช ดี แอล เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยชำระล้างนะไขมัน แอล ดี แอล ไขมันไม่ดีในหลอดเลือดนะคะหมออู๊ดใช้ตัวนี้นะคะเป็นตัวหลักนะคะตัวนี้นะคะในสูตรมีถึงสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ การทำน้ำสลัดเนี่ยนะคะก็จะมีนะคะจะมีน้ำมันนะคะจะมีน้ำมันนะคะแล้วก็นะคะน้ำมันแล้วก็จะมีไข่แดงไข่แดงไข่ไก่นะคะแยกเฉพาะไข่แดงนะคะตัวนี้สองฟองค่ะนะคะหมออูใช้ในสูตรเนี่ยสองฟองแยกเฉพาะไข่แดงอันนี้ตอนเตรียมงานนานไปหน่อยมันก็เลยค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะคะแล้วก็นะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยให้เกิดการเกิด emulsion นะคะคล้ายๆกับคำว่า emulsion ก็คล้ายๆกับพวกสีทาบ้านเนี่ยมันจะหนืดๆประมาณนี้นะคะแล้วก็ค่ะไข่แดงสองฟองนะคะแล้วก็มีน้ำมะนาว
ครับ
น้ำมะนาวตัวนี้นะคะน้ำมะนาวตัวนี้นะคะหมออูใช้หกสิบกรัมเป็นน้ำมะนาวแท้นะคะนะคะเป็นน้ำมะนาวแท้ถ้าถ้าท่านผู้ชมเห็นว่านะคะน้ำสลัดของเราไม่เปรี้ยวเปรี้ยวน้อยนะคะเราก็จะมีการเติมนะคะจะมีการเติมนะคะเอ่อ apple cider vinegar เข้าไป นะคะ apple cider vinegar ตัวนี้นะคะก็จะช่วยนะคะชำระล้างไขมันหลอดเลือดล้างไขมันที่พอกตับด้วยนะคะตัวนี้เขาจะเปรี้ยวเยอะนะคะเขาจะเปรี้ยวเยอะหน่อยนะคะแล้วความหวานเนี่ยนะคะความหวานหมออู๊ดจะใช้น้ำตาลมะพร้าวหมออู๊ดไม่ใช้น้ำตาลทรายนะคะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะเพราะว่าในน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยยังมีวิตามินเกลือแร่อยู่นะคะเยอะมากนะคะอาหารของเราเป็นอาหารสุขภาพเราจะใช้แต่ของดีๆนะคะแล้วก็นะคะเกลือนะคะใช้เกลือป่นนะคะธรรมดานะคะเกลือป่นก็ประมาณเอ่อสี่สิบกรัมนะคะประมาณประมาณนี้โอ้โทษโทษเออประมาณสิบกรัมหนึ่งช้อนนะคะสิบ สิบกรัมค่ะแล้วก็ตัวที่เราขาดไม่ได้ก็คือเราเอาชาเชียงดาที่มีอยู่เนี่ยนะคะชาเชียงดาที่มีอยู่เนี่ยมาใส่ในน้ำสลัดด้วยนะคะเพราะว่าในขณะที่เรากินเนี่ยนะคะสารที่อยู่ในเชียงดานะคะกิมมิกนะคะก็จะเข้าไปปิดเลยค่ะนะคะตัวนี้จะเข้าไปปิดนะคะที่ปุ่มลำไส้เล็กและเราก็ดื่มชาเชียงดาด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เราจะกินนะคะสลัดนะคะน้ำสลัดเชียงดาอย่างสบายใจมากเลยแม้ว่าจะมีน้ำตาลนะคะแม้ว่าจะมีน้ำตาลอยู่บ้างไม่ได้ใส่เยอะเกินไปนะคะแต่ก็ปลอดภัยนะคะแต่ก็ปลอดภัยแล้วก็ลดน้ำตาลในกระแสเลือดนะคะเชียงดาที่หมออูใส่ก็คือได้จากชาเชียงดาเนี่ยค่ะนะคะชาเชียงดาที่อยู่ในซองเนี่ยนะคะก็คือใส่สองซอง นะคะใส่สองซองนะคะใส่สองซองเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะนะคะก็เริ่มจากเวลาเราทำน้ำสลัดเนี่ยนะคะเราก็จะเริ่มจากนะคะ น้ำมะนาวก่อนเลยค่ะ น้ำมะนาว นะคะน้ำมะนาวตัวนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ น้ำเอ่อเอ่อน้ำสลัดเนี่ยนะคะตามทฤษฎีก็คือเป็นส่วนผสมระหว่างน้ำกับน้ำมันนะคะตอนนี้นะคะตอนนี้เราก็ นะคะเราก็เอาน้ำตาลนะคะน้ำตาลมะพร้าวของเรามาละลายเลยค่ะ มาละลายนะคะแล้วก็ใส่เกลือ นะคะใส่เกลือ เกลือหนึ่งช้อนสิบกรัมนะคะหนึ่งช้อนสิบกรัมค่ะ นะคะ แล้วก็นะคะ นอกจากนั้นก็มีเชียงดานะคะเชียงดาสองซองค่ะ เชียงดาสองซอง นะคะเชียงดาสองซองตอนนี้เราได้ความเปรี้ยวแล้วนะคะเราได้ความหวานแล้วนะคะเราได้ความเค็มแล้วนะคะแต่เขายังไม่ใช่น้ำสลัดค่ะนะคะเขายังไม่ใช่น้ำสลัดเดี๋ยวเราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะเอาส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะเทใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ เทก่อนนะคะเรายังไม่ใส่ เรายังไม่ใส่น้ำมันนะคะยังไม่ใส่น้ำมัน นะคะเราเอาตัวนี้ใส่ก่อน เอาตัวนี้ใส่นะคะแล้วเราปั่นนะคะ ตัวนี้ใส่แล้วจะเห็นว่าในขณะนี้นะคะเรายังขาดอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเรายังขาดอีกตัวหนึ่งก็คือไข่แดง นะคะไข่แดง เราก็ใส่ไข่แดงเลยค่ะไข่แดงตัวนี้นะคะเขาจะมีนะคะเขาจะมีเอ่อเลซิตินเลซิตินนั้นทำหน้าที่เขาเรียกว่าเป็น emulsifier ที่ทำให้เกิดน้ำสลัดทำให้น้ำสลัดของเรานั้นมันอยู่ตัวและเขาก็เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มความจำดีมากค่ะนะคะตัวนี้จะดีมากแล้วก็มีงานวิจัยออกมาว่านะคะคุณกินไปเลยค่ะไข่เดี๋ยวนี้นะคะไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอลนะคะเพราะว่าปริมาณของคอเลสเตอรอลที่อยู่ในไข่นั้นน่ะมันน้อยมันไม่ไม่ไม่ได้เยอะขนาดที่ทำให้ค่าคอเลสเตอรอลของคุณเนี่ยนะคะมันมากมายก่ายกองนะคะ กินได้เลยค่ะมีไข่แดงอยู่ไข่แดงจะเป็นตัวทำให้น้ำสลัดนั้นคงตัวนะคะ ค่ะแล้วก็ จะเห็นว่านะคะเหลือแต่ นะเหลือแต่ตัว นะคะน้ำมันนะคะเหลือแต่ตัวน้ำมันนี่ก็เปิดเครื่องปั่นได้เลยค่ะ ประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ โอเคค่ะแล้วเราก็ค่อยๆนะคะค่อยๆเติมน้ำมันมะกอกลงไป นะคะน้ำมันมะกอกขวดนี้นี่ก็เกือบห้าร้อยนะคะแต่ว่าเพื่อสุขภาพนะคะนะคะเพื่อสุขภาพเพราะเป็นเบาหวานแล้วไม่สนุกเลยค่อยๆเทน้ำมันมะกอกลงไปค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะเทใส่เหยือก ในขั้นตอนตรงนี้นะคะในขั้นตอนตรงนี้จะบอกเคล็ดลับให้ว่านะคะถ้าสูตรที่หมออู๊ดให้นะคะถ้าสูตรที่หมออู๊ดให้เนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเปรี้ยวน้อยไปนะหรือมันอะไรไปเนี่ยนะคะสามารถนะคะที่จะเพิ่มความเปรี้ยวได้เพิ่มความเค็มได้ ลูกอย่าหยิบอันนี้ให้หน่อยค่ะพี่โอม ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะสีส้ม นะคะช้อนตัก นะคะก็จะมีสีเขียว นะคะก็จะมีสีเขียวของเชียงดาเชียงดาเนี่ยนะคะทางเหนือเนี่ยเขาก็เอามาทำอาหารเขาเอามาผัดกับไข่นะคะเอ่อพูดถึงว่าเชียงดาเนี่ยใครๆก็รู้นะคะหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็มีการใช้ผักเชียงดาในการเอ่อรักษาเบาหวานกันมาตั้งนานแล้วนะคะกันมาตั้งนานแล้วแต่ตอนนี้หมออุ๊ดก็บอกได้เลยว่าคนไทยหลายคนคนไทยอีกเยอะยังไม่รู้นะคะยังไม่รู้ว่าตัวเชียงดาเนี่ยมันมีสรรพคุณรักษาเบาหวานนะมันทำได้สารพัดชนิดนะคะมันลดน้ำตาลได้นะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราจะต้องให้ความรู้กันนะคะนะคะพูดค่ะพี่โอม ฝากนะคะนี่ค่ะนี่เป็นเชียงดานะคะนี่เป็น นี่เป็นน้ำสลัดนะคะเชียงดาของเรานะคะหน้าตาหน้าตาเนี่ยข้นนะคะข้นเห็นไหมคะ ข้นเหมือนสังขยาเลยค่ะเนี่ยข้นมากเลย นะคะประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะข้นประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้เลยนะคะ นะคะเดี๋ยวเราจะมีการทดสอบชิมกัน นะคะทดสอบชิมนะคะก็ทดสอบชิมนะคะตอนนี้วันนี้นะคะวันนี้หมออู๊ดก็จะบอกว่าเราก็มีการเตรียมนะคะเตรียม สลัดนะคะสลัดแซลมอน สลัดแซลมอนคือตัวนี้นะคะนะคะเรามีการเตรียมสลัดแซลมอนคำว่าสลัดแซลมอนก็คือมีแซลมอนนะคะเป็น ตัวประกอบนะคะเป็นตัวที่นอกเหนือจากพวกผักพวกอะไรพวกนี้นะคะมีแซลมอนถ้าเป็นสลัดกุ้งทอดก็จะมีผักสดๆน้ำสลัดแล้วก็กุ้งทอด นะคะอันนี้นะคะทีนี้นะคะวันนี้เราจะทานสลัดกับสลัดแซลมอนนะคะจะทานกับสลัดแซลมอนแต่ว่าท่านผู้ชมค่ะตอนนี้หมออู๊ดก็นะคะตัวเนี้ยเขาอร่อยอยู่แล้วเพราะหมออู๊ดได้ผ่านการทำมาแล้วกินมาแล้ว อืมอร่อยมากเลยค่ะ นะคะไม่ขมเชียงดาเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใส่แบบว่าอยากใส่ซองเดียวก็ได้นะคะ นะคะเวลาทำเนี่ยอยากใส่ชาเชียงดาซองเดียวก็ได้ค่ะ ในชาเชียงดาก็จะมี cinnamon มีมะตูมซึ่งหอมอยู่แล้ว cinnamon ก็ช่วยในเรื่องของเอ่อเมตาบอลิซึมนะคะของเซลล์เนี่ยให้มันสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็จะออกมาสีเขียวๆนะคะนะคะเพราะว่ามีเชียงดาอยู่ ทีนี้หมออุ๊ดก็ว่าเอ๊ะวันนี้เรากินนะคะในเมื่อเรากินแซลมอนอยากกันนั้นเลยเราก็จะเอาน้ำสลัดเนี่ยค่ะ น้ำสลัดเนี่ยเราจะผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด นะคะเพื่อเพิ่มรสชาติ ค่ะ นะคะนี่น้ำสลัดนะคะและนี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เรามีเนี่ยนะคะเพื่อให้การกินของเราบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ชอบกินสลัดอ่ะไม่ชอบดูมันเลี่ยนๆดูมันเป็นอาหารฝรั่งยังไงก็ไม่รู้นะคะหมออุ๊ดก็เลยบอกว่างั้นเราก็มาผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสิคะ นะคะเพื่อความแซ่บเพราะว่าเราจะกินกับแซลมอนนะคะเราจะกินกับแซลมอน นะคะเราก็เอามาราดนะคะเราก็ผสมเสร็จเรียบร้อยอันนี้ตามความชอบเลยค่ะ เราก็เอามาราดนะคะ บนสลัด นะคะบนสลัดแซลมอนของเรา นะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นสลัดลูกผสมนะคะ นะคะผสมกับอะไรคะรสชาติจัดจ้านแบบคนไทย นะคะแล้วก็เป็นน้ำสลัดนะคะสุขภาพนะคะแบบฝรั่งแบบยุโรปนะคะโดยมีวัฒนธรรมการกินนะคะผักเชียงดาของชาวล้านนาอยู่ด้วย นะคะวัฒนธรรมการกินนะคะ นะคะในเชียงดาก็จะมี gymnemic acid นะคะที่จะบล็อกน้ำตาล นะคะที่จะบล็อกน้ำตาลนะคะตอนนี้นะคะตอนนี้หมออู๊ดนะคะก็ขอ โอกาสนะคะเดี๋ยวขอถอดถุงมือก่อนนะคะ นะคะถอดถุงมือก่อน อันนี้เป็นนะคะสลัด แซลมอนใช้น้ำสลัดผักเชียงดา นะคะและที่มาของน้ำสลัดก็อย่างที่พูดมาแล้วนะคะจานนี้ดีมากๆนะคะดีมากๆควรจะทำกินเองที่บ้านไม่ควรที่จะซื้อน้ำสลัดที่มีในท้องตลาดนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ แซลมอนนะคะแซลมอนเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเขามีโอเมก้าทรีสูงนะคะอาหารพวกนี้เพิ่ม เอช ดี แอล
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยค่ะฟินมากแซลมอนไม่สุกมากนะคะแซลมอนเนี่ยไม่สุกมากเพราะว่าแซลมอนเขานิยมกินดิบกันนะคะ ค่ะแล้วก็มี พวกผักนะคะมีพวกพริกหวานนะคะมีแตงกวานะคะแล้วก็มีมะเขือเทศมีองุ่นมีแอปเปิ้ลมีสับปะรดนะคะแล้วก็มี red oak green oak นะคะอาหารจานนี้ดีมากๆเลยค่ะนะคะอยากให้พวกเราได้มีความรู้แล้วก็นำไปใช้กับชีวิตนะคะบอกได้เลยว่าเบาหวานเนี่ยลดนะคะแล้วก็ดีมากๆมะเร็งก็ไม่เป็นนะคะอ้วนก็ไม่อ้วนนะถ้าอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวที่ซ่อนอยู่ใน ในน้ำสลัดเลยหมออุ๊ดอยากจะปฏิวัตินะคะเรื่องอาหารการกินอยากให้ความรู้นะคะกับคนไทยเพื่อที่จะให้ห่างไกลนะคะจากโรคเบาหวานถ้าเป็นอยู่แล้วอยากให้บรรเทาและเมื่อบรรเทาได้แล้วก็อยากให้มันหายไปเลยเม็ดแคปซูลหรือต้องการแบบนะคะเป็นชาชงนะคะบอกมาได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ